อยากแข็งแรงกิน vegetable ผัก ผักมีหลายชนิดมากมาย ไปดูกันไหม เริ่มที่ cabbage กะหล่ำปลี เอากะหล่ำปลีทำสลัด และยังใส่ผักอีกมากมี มาดูตรงนี้ในสลัดยังมี cucumber แตงกวา และสลัดมี spinach ผักโขมสีเขียวเข้มกินคล่องคอนักนะ แต่ว่าในสลัดยังมีผักอีกหลายสี เช่นแครอทแครอทมีสีส้ม หรือ corn ข้าวโพดสีเหลืองสวยดี และสลัดควรมี tomato มะเขือเทศ อย่าลืม onion หอมหัวใหญ่ ให้กลิ่นแรงถึงใจ แต่ไม่เผ็ด ตอนกินสลัดโรย pepper พริกไทยหอมอร่อยดี ใส่ bean ถั่วเพิ่มก็น่าลอง ใส่ pumpkin ฟักทองก็เข้าที แต่อย่าใส่ celery ผักขึ้นช่ายเอาไว้ทำอาหารจีน อย่าใส่ leek ต้นหอมและ chili พริก และก็อย่าใช้ garlic กระเทียม ต้นหอมพริกกระเทียม จะเก็บเอาไว้ทำอาหารไทย และจะเก็บเอาเลมอนมะนาว รวมทั้งเก็บเอา lemongrass ตะไคร้ทำต้มยำหม้อใหญ่ ใส่กุ้งและ mushroom เห็ด ต้มยำใส่ข่าไม่ใส่ขิง ถ้าใส่ ginger ขิงจะยิ่งเผ็ด แค่นี้ก็น้ำตาเล็ดต้มยำรสเผ็ด แต่คนยังรับประทาน มื้อนี้ยังมี Morning Glory ผักบุ้งผัดกับเต้าเจี้ยวใส่จาน น่ากินทั้งนั้น แต่น่าเสียดายข้าวไม่ได้หุง หิวแล้วจึงกินขนมกรอบ potato มันฝรั่งทอดในถุงข้าวยังไม่ได้หุง จะรอก็คงไม่ไหว แต่ยังดีที่มีสลัด ในสลัดมีผักมากมาย จึงรีบกินทันใด กินผักทำให้ร่างกายแข็งแรง จึงรีบกินทันใด กินผักทำให้ร่างกายแข็งแรง
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณนกและการทดลองวิทยาศาสตร์นะคะ ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เด็กๆ คะ ผักเนี่ยมีมากมายหลายชนิดเลยใช่ไหมคะ และแต่ละชนิดนะคะก็มีประโยชน์มากมายด้วยเช่นกันนะคะ แถมอร่อยด้วยใช่ไหมอ่าและในวันนี้นะคะ ครูนกเนี่ยจะนำผักนะคะ แสนอร่อยของเราเนี่ยมาทำการทดลองให้เด็กๆดูกันด้วยล่ะ การทดลองของครูนกในวันนี้นะคะ มีชื่อเรื่องว่า น้ำนักเดินทางค่ะ
ดอกแรกเนี่ยคือดอกเกล็ดถวาหรือว่าดอกพุดซ้อนนะครับ จะอยู่ที่โถแรกตรงนี้นะครับ นี่ใส่ลงไป ให้ตัว ก้านเนี่ยปักลงไปในสีของเราด้วยนะครับ ถ้าน้องๆสังเกตจะเห็นว่าก้านปักลงไปแล้วนะฮะแบบนี้ ดอกที่สองจะเป็นดอก นี่นะครับ สเลเตปักลงไปเลยนะครับ แบบนี้ นี่นะฮะ ดอกที่สามจะเป็นดอก ผักคาวตองนะครับ นี่คือดอกผักคาวตองใส่ลงไปเลยนะฮะ แบบนี้ จัดให้สวยๆนะฮะ จะได้มองเห็น นี่ ดอกที่สี่จะเป็นดอกแก้วนะครับ และนี่คือดอกแก้วของเรา แล้วก็ใส่ลงไปในโถนะฮะ ต้องระวังจมหน่อยเพราะว่าเขามีดอกเดียวนะครับ นี่คือดอกแก้ว ดอกที่ห้าก็คือดอกหญ้านะครับ และนี่คือดอกหญ้าของเรา เราจะใส่ดอกหญ้าลงไปในโถที่เป็นสีแดงนะครับ แบบนี้ และดอกสุดท้ายก็คือดอกพุด ดอกพุดตรงนี้นะครับ ดอกพุด ใส่ลงไป โอเคนะครับ ส่วนดอกกระเจียวนี่พี่ไม่ขอใช้แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่สีขาวแล้วมันเป็นสีชมพูด้วย ก็จะเอาวางไว้นะครับ ส่วนนี้เป็นดอกพุดซ้อนที่เกินมา เพราะเราใช้แค่ดอกเดียวก็พอนะครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็จะให้เวลานะครับผม ตอนนี้เวลา สิบจุดศูนย์ห้า นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับผมเวลาผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ นี่เวลาประมาณเราเอาดอกไม้ใส่ในตัวสีของเราเนี่ยสิบโมงกว่า ตอนนี้ก็เวลา สิบเอ็ดโมง ผ่านมาหนึ่งชั่วโมงแล้วนะฮะ เราจะมาดูความเปลี่ยนแปลงของดอกไม้ที่ถูกแช่ในสีนะครับ มาดูกันใกล้ๆดีกว่านะฮะ ดอกแรกนะครับ ดอกแรกก็คือดอกพุดซ้อนนะฮะ ถ้าเราสังเกตดอกพุดซ้อนเนี่ยดูดสีมานิดนึงนะครับ สีส้มๆตรงปลายของกลีบดอกเห็นไหมครับแต่โดยภาพรวมเนี่ยดอกพุดซ้อนเนี่ยก็ยังออกสีขาวอยู่นะครับ ความสามารถในการดูดสีก็ยังน้อยนะฮะ ยังน้อยยังไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะครับ และดอกที่สองดอกสเลเต อื้อหือ ดอกสเลเตนี่ <laughs> แรงมากเลยนะครับ ดูดิครับ เปลี่ยนสีแทบจะทั้งทั้งดอกเลยนะฮะ ตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็หน่อยนึง เพราะว่าอาจจะแก่แล้วก็เลยดูดสีไม่ไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะครับ แต่ดูสิดูตรงนี้นะครับ ดอกนี้ โอ้โห เปลี่ยนสีไปเลยอ่ะ จากสีขาวเห็นไหมครับกลายเป็นสีออกส้มๆแดงๆไปเลยทีเดียวนะครับ แม้แต่ใบก็ยังเปลี่ยนสีเลยเห็นไหมครับ ตามขอบใบตรงนี้นะฮะ ดอกที่สาม ดอกที่สามนะครับ ขยับกล้องมานิดนึง ดอกที่สามคือ ดอกผักคาวตอง โอ้โห ดอกผักคาวตองดูสิครับ เปลี่ยนสีดอกสีเกสร สีใบแบบว่า อื้อหือ ดูดไปได้แบบแรงมากเลยทีเดียวนะครับ สำหรับดอกคาวตองนี่น่าจะเป็นอันดับหนึ่งเลยทีเดียวที่เปลี่ยนสีนะครับ แล้วก็มาดูดอกแก้วของเรา ดอกแก้วนี่ อื้อหือ <laughs> ไม่ดูดสีเลยนะครับ ยังเหมือนเดิมเหี่ยวด้วยนะครับ ใบก็ยังเขียวแล้วก็ดอกก็ยังขาว ดอกแก้วนะครับ ก็ไม่ไม่มีความสามารถในการดูดสีนะครับ แล้วก็ดอกหญ้านะครับ มาดูดอกหญ้ากันบ้าง อื้อหือ ดอกหญ้านี่ก็ใช่ย่อยนะครับ เปลี่ยนสีขาวกลายเป็นสีส้มเลยทีเดียวนะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้เกสรนี่สีเหลืองอยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวกลีบเนี่ยก็จะมีสีอ่าส้มๆปนๆมาหน่อยนะครับ แล้วก็ดอกสุดท้ายดอกพุด อื้อหือ ดอกนี้นะฮะ ดูก่อนเลยทีเดียวนะครับ จากสีขาวนี่กลายเป็นสีส้มเลยนะฮะ เหมาะสำหรับการเอามาทำดอกไม้ย้อมสีแล้วก็ตากแห้งเนี่ย จะจะได้ดอกที่มีสีใหม่เลยทีเดียวนะครับ โอเค สรุปผลการทดลองนะครับ จากการทดลองการดูดสีของดอกไม้ ดอกอะไรที่ดูดสีได้ดีที่สุดนะครับสำหรับการทดลองครั้งนี้สรุปก็คือดอกผักคาวตองเลยนะฮะ ดูดมายันใบเลยทีเดียวเห็นไหมครับ ดอกผักคาวตองของเรานะครับ อันดับสองก็คือดอกพุธนะครับ นี่เปลี่ยนสีเลยทีเดียวนะครับ อันดับสองคือดอกพุธ อันดับสามก็คือดอกซาเรเตนะครับ โอ้โห ดอกซาเรเตนี่แบบว่าอืมหืมเปลี่ยนสีเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าถ้าเราอยู่ใกล้ๆเนี่ยก็ยังได้กลิ่นหอมของดอกสเลเตอยู่นะครับ ก็กลิ่นก็ยังอยู่ปกติ เพียงแต่สีเขาเปลี่ยนไปตามสีที่ดูดขึ้นมาจากน้ำนั่นเองนะครับ แล้วก็อันดับต่อมานะครับก็จะเป็นดอกหญ้าที่เปลี่ยนสีนะครับ แล้วก็อันดับรองสุดท้ายหน่อยที่ดูดสีได้ความสามารถค่อนข้างต่ำก็จะเป็นดอกพุดซ้อนหรือว่าดอกเจ็ดถวานี่นะครับ แล้วก็สุดท้ายดอกไม้ที่ไม่ดูดสีเข้าหาตัวเองเลยก็คือนี่เอง ดอกแก้วนะครับผมดอกแก้ว ดอกแก้วที่หอมกลิ่นกลางคืนนี่แหละนะครับ ไม่ได้ดูดสีอะไรเลยนะครับ ยังเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวจะเก็บดอกไม้แล้วล่ะ
เด็กๆเห็นไหมคะ ว่าน้ำเนี่ยเป็นนักเดินทางยังไง นี่จากคลิปที่ผ่านมานะคะ น้ำนะคะเดินทางนะคะผ่านของก้านนะคะของดอกไม้สีขาวใช่ไหมคะ เปลี่ยนจากดอกไม้สีขาวปกติสะอาดสะอาดเนี่ยกลายเป็นดอกไม้หลากสีสวยงามมากๆเลยใช่ไหมคะอ่านอกจากมันจะเดินทางผ่านก้านของดอกไม้ได้แล้วเนี่ยเดี๋ยววันนี้นะคะ ครูนกจะพาเด็กๆไปทำการทดลองว่า เจ้าน้ำเนี่ยจะเดินทางผ่าน ผักกาดขาวอ๋อได้หรือเปล่า นอกจากเดินทางผ่านดอกไม้ได้แล้วนี่มาดูกันค่ะว่าผักเนี่ย จะเดินทางได้ไหม เดี๋ยวเราไปดูการทดลองกันค่ะ
มาดูอุปกรณ์ในการทดลองของเรากันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง นี่ค่ะ อย่างแรกเลยคือ นี่ ผักนะคะ ผักแสนอร่อยของเรานะคะ คุณนกขอเลือกเป็นผักกาดขาวนะคะ นี่ค่ะ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปค่ะ เป็นแก้วค่ะ นี่ แก้วนะคะ ต่อไปสุดท้ายค่ะ เป็นสีผสมอาหารนะคะ อ่า เราจะใช้อุปกรณ์แค่สามอย่างนี้นะคะ คือผักแก้ว แล้วก็สีผสมอาหารค่ะ ส่วนวิธีการทำการทดลองนะคะ เราไปดูกันค่ะ
โอเคค่ะเด็กๆ เรามาเริ่มการทดลองกันเลยดีกว่านะคะ อ่า การทดลองของเราเริ่มจากอะไร ในเมื่อเราหาผักได้แล้วนะคะ อืม นี่คือผักกาดขาวที่คุณนกเตรียมไว้นะคะ ขั้นแรกเลยเราเอาผักไปล้างนะคะ ซึ่งคุณนกล้างแล้ว อ่า แล้วก็จะดึง อ่า มันออกมาทีละก้านนะคะ แบบนี้นะคะ นี่ อ่า คุณนกก็จะดึงออกมา เบามือนิดนึงนะคะ เด็กๆ เพราะว่ามันอาจจะหักจะขาดได้ อืม นี่ค่ะ อ่า คุณนกจะดึงออกมาแค่ นี้ก่อนนะคะ ขั้นต่อไปเราได้ผักแล้วใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปนี่ค่ะ เด็กๆ แก้วน้ำของเรานะคะ เราจะเอาผักวางแอบไว้ก่อน แก้วน้ำของครูนกมีสามใบนะคะ นี่ เด็กๆเตรียมแค่สองใบพอนะคะ เพราะว่าสีที่คุณนกแจกไปจะมีสองสีนะคะ อ่า ตอนนี้คุณนกก็เตรียมแก้วน้ำแล้ว พอได้แก้วน้ำมาแล้ว ทำยังไงต่อ นี่ค่ะ เทน้ำใส่ลงไปค่ะ อ่า นี่นะคะ ประมาณเกือบ เกือบครึ่งนะคะ ทั้งสามแก้ว ทั้งสามใบเลย อืม เสร็จแล้ว ทำยังไง เด็กๆก็นำสีผสมอาหารนะคะ นี่ที่คุณนกแจกไปนะคะ ตัด ตัดตรงมุมนิดเดียวพอนะคะ แล้วก็เทใส่ในแก้วนะคะ เทไม่ต้องเยอะนะคะ เด็กๆใช้นิดเดียว เพราะว่าอะไร เพราะว่าเดี๋ยวสัปดาห์ต่อไป เราจะใช้สีผสมอาหารถุงเดิมของเรานะคะ ที่คุณครูแจกไป ใช้ทั้งวันนี้และเก็บไว้ใช้ในสัปดาห์ต่อไปด้วยนะคะ อ่า นี่นะคะ ตัดใส่ลงไปไม่ต้องเยอะนะคะ แต่สำหรับของคุณนก คุณนกใส่ อ่า นี่ละลายน้ำไว้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเทสีลงไป อืม แก้วใบแรก คุณนกเทสีฟ้านะคะ ลงไปนะคะ ส่วนแก้วใบที่สองนี่ค่ะ คุณนกจะเทสีแดงลงไปค่ะ อ่า นี่นะคะ สีแดง แก้วใบที่สามใบสุดท้าย คุณนกจะเทสีเหลืองค่ะ อ่า เรียบร้อย สามใบ สามสีนะคะ ของเด็กๆก็จะเป็น สองใบ สองสีนะ อ่ะ ตอนนี้คุณนกเทเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทำอะไรต่อ นี่ไงคะ ก็นำ ผักนะคะ ที่เราดึงก้านออกไว้ นี่ ใส่ลงไปเลยค่ะ อ่า ใส่ลงไปในแก้วเลยนะคะ โดยจุ่ม นี่ ด้านแข็งๆ ส่วนแข็งๆของผักนะคะ ลงไปนะคะ ทั้งสามใบเลย นี่ เมื่อใส่ครบสามใบสามสีแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือติดตามผลการทดลองค่ะอ่าเราจะมาดูผลของผักนะคะทั้งสามแก้วว่าน้ำจะเดินทางขึ้นมาหรือเปล่าเราจะมาดูเขาทุกสองชั่วโมงค่ะอ่าดูซิว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง ตอนนี้คุณนกก็จะตั้งทิ้งไว้ก่อนเลยนะคะแล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าน้ำจะเดินทางหรือเปล่า เด็กๆคะ ตอนนี้นะคะ ครูนกก็ทิ้งเจ้าผักกาดขาวนะคะ ไว้ในแก้วของสีเนี่ย ผ่านไปเป็นเวลา สองชั่วโมงแล้วนะคะ การเปลี่ยนแปลงนะคะ นี่ดูแก้วแรกเลยเด็กๆ โอ้ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ น้ำเดินทางขึ้นมาค่ะ น้ำสีฟ้าเดินทางขึ้นมา นี่ ถึงข้างบนแล้วนะคะ สังเกตจากใบ ใบของผักกาดขาวนะคะตอนนี้ใบของมันกลายเป็นสีฟ้าแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่ทั่วถึง ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะ นี่ มาดู นี่แก้วต่อไปนะคะ คือ น้ำสีแดงนะคะ เออ เดินทางเหมือนกันค่ะเด็กๆ สังเกตจากนี่ค่ะ นี่เห็นไหมคะ เดินทางขึ้นมาแต่ว่าไม่เยอะนะคะ ไม่เยอะเท่าไหร่มีนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ก็ยังพอเห็นได้นะคะ แล้วก็มาดูนี่ค่ะ สีเหลืองนะคะ อันนี้จะเห็น อ๋อ เห็นเยอะหน่อยนะคะ นี่จะเป็นสีเหลืองๆเลยนะคะ รอบๆ อันนี้เราตั้งไว้แค่ สองชั่วโมงเองนะคะ เพราะฉะนั้นมันยังน้อยอยู่ ครูนกเลยคิดว่าครูนกเนี่ยจะตั้งมันไว้แบบนี้นะคะ เป็นเวลาหนึ่งคืนค่ะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ ครูนกค่อยมาดูว่า ผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไง สีมันจะเข้มขึ้นไหม นะคะ หรือว่าจะมีสีแค่นี้เท่าเดิม แล้วก็จะมาดูระดับน้ำด้วยว่าระดับน้ำจะเท่าเดิม หรือว่าลดน้อยลงนะคะอ่าตอนนี้ผ่านไปสองชั่วโมง เดี๋ยวทิ้งไว้หนึ่งคืน แล้วมาดูผลการทดลองกันใหม่ค่ะ อ่าเด็กๆคะ ตอนนี้นะคะ ก็ผ่านไปแล้วหนึ่งคืนนะคะ นี่ค่ะ เด็กๆจะเห็นได้ว่านะคะ ผักกาดเนี่ยเปลี่ยนสีไปจากเดิมนะคะ อ่า นี่ เปลี่ยนสียังไง คือเปลี่ยนสีตามนี่ สีผสมอาหารที่เราผสมไว้ในแก้วนะคะ แล้วเมื่อวานนี้คุณนกก็ได้ นี่ค่ะ ทำเพิ่มไว้อีกสองสี คือสีม่วงนี่เห็นได้ชัดมากเลยนะคะ เด็กๆ นี่ค่ะสีม่วงกับสีเขียวนะคะ ที่คุณนกทำเพิ่มไว้นี่ค่ะ อืม นี่เด็กๆก็จะสังเกตเห็นนะคะว่าสีของผักนะคะ เปลี่ยนไปตามของสีผสมอาหารแต่ละแก้วนะคะ เช่น สีม่วงเนี่ยใบของมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงเลยนะคะ ส่วนสีเขียวนี่ค่ะ สังเกตใบมันก็จะมีสีเขียวนะคะ สีฟ้า เดี๋ยวคุณนกยกให้ดูนะคะ นี่สีฟ้าเห็นไหมคะ ใบก็จะเป็นสีฟ้านะคะ อ่าต่อไปดูสีชมพู นี่ค่ะ นี่สีชมพูก็จะมีสีชมพูเหมือนกันตรงนี้ ตรงปลายใบมันนะคะ แล้วก็สีเหลือง อ่าสีเหลืองนี่จะเห็น ทั่วเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นสีที่ใกล้เคียงกับผักกาดขาวมากเลยนะคะ นี่นะคะ อ่านี่ดูกันชัดๆเลย เด็กๆสงสัยไหมคะว่าทำไมสีที่อยู่ในแก้วเนี่ย ถึงเดินทางไปถึงใบของผักกาดได้สงสัยไหม อ่า นี่นะคะ ดูชัดๆนะอ่าอย่างสีนี้นะ ที่มันเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าพืชกับมนุษย์เนี่ยค่ะก็เหมือนกันนะคะเหมือนกับคนเราเลยเพราะว่าต้องกินน้ำต้องกินอาหารนะคะในการดำรงชีวิตอยู่นะคะโดยที่สีเนี่ย จะเคลื่อนที่ค่ะเคลื่อนที่ขึ้นไปจนทำให้ใบของผักกาดเนี่ย นี่ค่ะ เปลี่ยนสีนั่นเองนะคะแสดงให้เห็นว่ามีการลำเลียงน้ำนะคะจากในแก้วขึ้นมาตามใบนะคะของผักกาดขาวนะคะแล้วดูระดับน้ำถ้าจะสังเกตดีๆเด็กๆคะระดับน้ำเนี่ยจะลดลงนะคะลดลงเล็กน้อยนะเพราะว่าเกิดจากการดูดซับของน้ำนั่นเองนะคะ เพราะว่าพืชเนี่ยเขาก็จะมีระบบลำเลียงน้ำเหมือนกับคนเรานี่เองนะคะ เช่น มนุษย์เนี่ยก็ต้องดื่มน้ำดื่มอาหารใช่ไหมคะนี่เขาก็เหมือนกับมนุษย์เลยเขาก็ต้องดื่มน้ำเหมือนกันแต่เขาดื่มจากทางโคนตรงนี้ขึ้นไปขึ้นไปจนถึงใบตรงนี้เลยนะคะนี่ สมกับเป็นน้ำนักเดินทางจริงๆเดินทางได้ทั้งดอกไม้แล้วก็ผักเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ การทดลองของครูนกในวันนี้ เกี่ยวกับเจ้าน้ำนักเดินทางนะคะ นี่ โดยใช้ผักกาดขาวนะคะ ผักแสนอร่อยของเราเนี่ย เป็นอุปกรณ์ในการทดลองนะคะ เด็กๆก็ ถ้ามีผักกาดขาวก็นำผักกาดขาวมาทดลองได้นะคะ นี่ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่า ไม่มีหรือว่าเด็กๆอยากจะลองใช้ผักชนิดอื่น ลองดูได้นะคะ หรือว่ามีดอกไม้อะไรที่เป็นสีขาวก็สามารถเอามาทดแทนผักกาดขาวได้นะคะ เผื่อว่าการทดลองเนี่ยจะมีอะไรที่แตกต่างออกไปนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมถ่ายรูปผลการทดลองของตัวเองส่งครูประจำชั้นด้วยนะคะ เพื่อรับคะแนนนะคะ อย่าลืมว่าทุกรูปภาพในการทำกิจกรรมเนี่ยมีคะแนนให้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เก็บสีผสมอาหารไว้ใช้ในการทดลองในครั้งต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูนกต้องไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ นี่